สวัสดีเจ้า วันนี้จะแก๋งไอ้ผักขี้ก๋วงเด้อเจ้า แก๋งผักขี้ก๋วงเจ้า นี่ ก๋วงซื้อมาจากไทยเจ้า เอาวางไอ้ชักโครกไว้ก่อน เพราะว่าจะตักไอ้พริกใส่อันนี้เจ้า พริกก็จะมีพริกหอมกระเทียมตะอั้นแหละเจ้า กิ๋นบ่เผ็ดเจ้า ก็เลยใส่พริกสามเม็ดเจ้า แค่นี้แหละค่ะ รอให้มันเดือดนะคะ เราจะตอกไข่ค่ะ เจ้า ปากก็ไปไหนหมดแล้วเนี่ย หม้อน้อยๆ นะเจ้า หม้อน้อยเมินแล้วเจ้า บ่ได้กิ๋นเจ้า แก๋งผักขี้ก๋วง เดือดแล้วนะเจ้า จะใส่ไข่ก่อนเน่อ ใส่ไข่ลงไปละเจ้า จะใส่ไข่สองแก่นนะเจ้า เดี๋ยว แหม ใส่ลงไปเลย สองแก่น ใจ๊มือเดียวถ่ายเจ้า บ่ได้ใจ๊ขาตั้งกล้อง คนๆๆ สักนิดนึง โอ้ย แก๋งผักขี้ก๋วงใส่ไข่ สูตรเมืองเหนือเจ้า พอเดือดแล้วเดี๋ยวเจ้าก็ใส่ผักอันนี้ไปเลยเจ้า ผักขี้เขียดเจ้า เมินแล้วบ่ได้กิ๋น โอ้ย ดีใจ๋ขนาดเห็นผักขี้เขียด กระโดดใส่อย่างแรกเลยเจ้า ผักขี้เขียดนี่ ก็กิ๋นตั้งแต่ยามน้อยเนาะ ปู่ย่ายังกิ๋นก็บ่ค่อยกิ๋นกั๋นเนาะ กิ๋นไปได้จาใดมันขมว่ะ เออ ผลสุดท้ายเป๋นจาใดล่ะ แน่ ลำขนาดเจ้า ลำละเจ้า แค่ใส่ห้าลงไปก็ลำแล้ว แล้วก็เหยาะผงชูรสหื้อหน้อยก็ปอละเจ้า นี่เจ้า ผงชูรสหน้อยเจ้า เต้าอี้ ปอละเจ้า ปอละจ้า แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ แก๋งผักขี้ก๋วงใส่ไข่เจ้า น่ากิ๋นก่อ บ่มีรสขมเลยเจ้า ภาคอื่นเขาฮ้องสะเดาดินเจ้า ตางเหนือเมืองแป้ฮ้องผักขี้ก๋วงเจ้า ขอจบแก๋งผักขี้ก๋วง แก๋งผักขี้ก๋วงเต้าอี้ละเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเทลงไปเลยนะเจ้า นี่ แก๋งได้ถ้วยนึ่งพอดีเจ้า โอ้ย ควัน ควันขโมงโฉงเฉงมาแล้ว เจ้า แก๋งผักขี้ก๋วงเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้า ขอบคุณตี้รับชมด้วยเจ้า ขอบคุณเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยเน่อ